สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องช้างเพื่อนแก้ว
Channel เจอกันอีกแล้วนะคะกับเราสองคนที่จะห่างหายคลิปการถ่ายคลิปด้วยกันเป็นนานมาก
โอเค
พี่น้อง
โดนแห้ง โดนสักไหนวะ
อู้โดนแล้วดิบ่แม่นสิเป็นสิเป็นเดือนแล้วบ่
เกือบครึ่งเดือนมั้งได้ปะ ประมาณนั้น
ตั้งแต่ไปอั่น ไปไปการ
การ แม่นบ่
แมน ตั้งแต่ไปการมากะจนเดี๋ยวนี้แหละนะคะ
<laughs> ก็เพิ่งได้ทานกันเนาะมื้อนี้
อยู่สิเลยน้อง
มื้อนี้มีประเด็น
เออมีพี่น้องถามเขามาหลายแห้งว่า
มีคนถามหลายแห้ง
เกี่ยวกับนุชเป็นอย่างคือบ่ค่อยถ่ายคลิปนำกัน คือบ่ค่อยไปใส่มาใส่นำกันเนาะ <laughs> เป็นอย่าง
ก็บ่ได้เป็นหยังก็ต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะคนละหน้าที่ แต่ว่าประเด็นมันก็มีคนถามมาว่าเลิกกันบ่
เลิกกันหรอ หรือเป็นอะไรกันหรือเปล่า ทะเลาะกันหรอเนาะพี่น้องเนาะก็มีพี่น้องถามเข้ามาหลายก็จะทั้งในช่องแก้วแล้วก็ช่องนุชซี่นะคะ แล้วก็ทั้งเฟซทั้งอย่างทุกช่องทางที่อยู่ในโซเชียล
ยามไลฟ์สดหยังสิเนาะทุกทุกช่องทาง
กะเออ
ก็จะตอบว่า ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
แมน
ตอนนี้
บ่ได้เลิกเด้เราแค่ลดสถานะลงมาเป็นเพื่อนกัน ก็ยังเฮ็ดงานนำกันคือเก่าบ่ได้สร้างกันนะคะบ่ได้สร้างกันแล้วก็บ่ได้มีหยังที่แบบว่าผิดใจกันเนาะเออ
ก็ ใช่ก็เลื่อนสถานะลงมาเป็นเพื่อนกัน
มันก็
ก็บ่ได้เกี่ยวกับมือที่สามหรือว่าอิหยังก็
แมน
มันมีเหตุผลที่เราสองคนเข้ากันบ่ได้อยู่
แต่มันมันแบบว่าเป็นเรื่องที่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่จะลงเอ่อบอกเป่าประกาศได้นะคะพี่น้องเพราะว่า
ก็ก็เออก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ บอกได้เอาโอเค
มันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะความฮักเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่า ปวดขี้จังซี่ข้อยก็สิบ่ข้อยก็สิโพสต์จังซี่มันบ่ก็บ่แม่นนะคะ มันก็ต้อง เออเฮาก็รู้กันอยู่สองคนอีหยังประมาณนี้ ทุกคนก็ เอ่อเขาเจ้าก็ ถามว่า
แต่ก็ยังทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิม
แม่นก็ถามว่าเขาเจ้าก็ถามว่าสิอยู่สิแก้วน่ะสิอยู่นี่บ่สิอยู่เฮ็ดงานอยู่นี่ต่อบ่สิเนาะแกก็ตอบว่าแกแก้วก็ยังทำงานเหมือนเดิม
ก็ไม่ได้เป็นไร
ก็ทุกคนก็มีหน้าที่ที่ต่างกันนะคะพี่น้องเออก็
แม่ ก็อยู่ด้วยกันก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่องเหมือนเดิมก็คุยกันได้ที่อ่องพี่น้องคือความหมายก็อยู่ด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเนาะ
แม่นก็เป็นหมู่กัน แม่นนะคะบ่ได้ว่าคอขาดบาดตายดอกพี่น้องหมู่ข่อยก็ยังฮักยังแพงกันคือเก่านั่นล่ะเป็นหมู่กัน
ก็ ลดสถานะลงมาเป็นเพื่อนก็ ก็จบกันด้วยดีเนาะเธอเนาะ
เพื่อ แม่น
ก็ก็มาเป็นเพื่อนกันก็
การแบบว่ามันก็เฮ็ดให้เราได้แบบว่ามันมีช่วงระยะหนึ่งที่ห่างๆกันน่ะเออก็พี่น้องก็สังเกตอยู่เนาะก็มันเป็นคือจั่งประมาณว่าให้ต่างคนน่ะต่างทบทวนว่า
อือฮึ
อิหยังอิหยังแบบจั่งใดล่ะสำหรับตัวแกด้วยแกก็ทบทวนว่า หรือแบบ ว่าแบบว่าเราเป็นหมู่กันบ่แบบ มันจั่งสิบาง
เป็นหมู่กันดีกว่าบ่
บางเทื่อมันก็มีแบบ บางช่วงเวลาที่แบบว่ามันลำบากใจหรือในการกระทำของเรามันลำบากใจจั่งซี้เนาะพี่น้องก็เลยแบบแกก็เลยคิดว่าหรือจะเป็นหมู่กันดีกว่าบ่อิหยังประมาณนี้เพื่อแบบว่า มันจะเฮ็ดว่าให้เราอยู่แบบ บ่อึดอัดอยากเฮ็ดอิหยังก็ได้เฮ็ดจั่งซี้นะเออแบบ มันก็มีสิ่งที่อึดอัดใจอยู่บางเรื่อง แต่ว่าเราก็บ่สามารถที่จะบอกได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะเพราะมันเป็นความรู้สึกของคนสองคนนะคะ พี่น้องเออ
เฮาต่างมีเหตุผลเนาะ
นั่นล่ะ แม่นแต่ว่า
เหตุผล
ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันนะ เราก็คุยกันดีๆนี่แหละนะคะ พี่น้องบ่ได้ อันข้อขาดบาดตายบ่ได้หมางเฮือนนะคะ
ก็ยังถ่ายคลิปนำกันได้คือเก่าค่ะก็
แม่นแต่ว่าคือช่วงนี้เว้าอีหลีเลย
ได้เหมือนเดิม
นี่อยู่จั่งซี้
นุชก็ยากตอน
นุชไป แก้วมาแก้วไปนุชมา
ก็ช่วงนี้ก็หาเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องชี้แจงเนาะ
แม่น
นุชก็บ่มี
นี่ก็นี่ก็เพิ่งมาจาก
เวลา ว่าหันกะ
จากโรงพยาบาล
ช่วงว่าหันกะ
ย้ายเข้าโรงพยาบาลแม่นสองอาทิตย์แล้วบ่
อ่าแม่นสองสองอาทิตย์ก็กลับจากกันกรุงเทพมากะนุชก็ไปหายายอยู่บ้าน
แม่นก็ บ่ได้อยู่บ่ได้บ่ได้พ้อกันเลยนุชซี่ก็อยู่โรงพยาบาลนะคะนอนอยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาล ก็ตอนนี้ก็ลางานนำบอดยาวเลยค่ะก็บ่ได้เข้าบ้านพักก็ช่วงนี้อาจจะบ่มีคลิปลงนะ <laughs> อันนี้ล่ะมีคลิปนี้ล่ะมีมีคลิปตัวนี้นะคะ
เป็นคลิปที่พี่น้องทุกคนรอคอยมากมีทุกคนว่าฝ้าวไทยถอฝ้าวลงถอพี่น้องกับผู้คอย
แม่น ชี้แจงว่าเป็นจั่งใดก็
เออก็อยากเว้าให้ฟังอยู่ว่าเหตุผลมันคือหยังเป็นหยังคือต้องห่างกันเนาะพี่น้องเออแต่ว่าเฮาบ่ว่างตรงกันจักเทื่อโลดอีหลีคือผู้หนึงไปผู้หนึงก็ต้องอยู่นะคะว่าทางบ้านก็ต้องซอยซอยบอสอันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่เกี่ยวกับแพ็คของจังซี่เนาะ
นุชบ่อยู่ก็ แม่น เกี่ยวก็ต้อง
หน้าที่หลักก็คือแพ็คของแล้วก็อ่ามีของเอาของไปส่งจังซี่เนาะพี่น้อง นุชสิก็สิคอยแบบบอสก็สิว่านุชสิพาไปนี่ไปนี่ไปนี่แน่เออก็ไปมันก็เลยแบบบ่ได้อยู่นำกันจักเทื่อพี่น้องอืมนั่นล่ะ
แล้วก็นุชกลับบ้านก็แก้วก็เฮ็ดงานแทนช่วงนี้ก็
แม่น
พาบอสไปหั้นไปนี่ขับรถให้บอสแล้วก็แพ็คของช่วงนี้ก็เป็นแก้วกับแม่นาเนาะ
แม่น
นุชก็กลับบ้านลายาวๆเลย
ก็ บ่บ่บ่ได้บ่บ่อีหลีเลยบ่ได้ผิดกันเด้พี่น้องบ่ได้ผิดกันเลย เลิกกันลดสถานะลงมาซื่อๆนี่
ก็เลิกกันก็ไม่เป็นหมู่กันก็ก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมก็คุยกันได้ทุกเรื่องเนาะ
แม่น ก็ก็เข้าใจกันปกติไม่ได้ไม่ได้แบบว่าบ่ได้ว่าบ่ได้นำหน้ากันพี่น้องเออเราก็ยังคุยกันปกติแค่สถานะมันเปลี่ยนแค่นั้นนะคะก็ยังเป็นเพื่อนที่
แม่น ก็อยู่ในสถานะนี้ก็มัน
ดีต่อกัน
ก็ดีกว่าประมาณนี้เนาะ
ใช่ มีหยังก็ปรึกษากันได้คือเก่า ก็มันก็สิแบบว่า
ก็โอเค
ก็ย้านต่างคนต่างลำบากจั่งซี้นะลำบากใจถ้าแบบว่า เรายังยังเกี่ยวเกี่ยวจากที่แก้วมองว่าถ้าเรายังแบบว่ายังคบกันต่อไปยังรู้สึกว่าแก้วนี่ล่ะตัวแก้วเองนี่ล่ะสิลำบากเออสิอึดอัดเพราะว่ามันมีความรู้สึกนิดนึงขึ้นมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเออก็เลยแบบแก้วก็เลยเฮ็ดเฮ็ดให้แบบว่าได้คิดทบทวนได้ คิดทบทวนแล้วก็คิดว่ามันก็โอเคแล้วล่ะที่เราได้ลดสถานะลงมาแก้วก็ถามนุชว่าเออแก้วอ่าเฮาแก้วกับแก้วล่ะเป็นคนขอเองว่าเราเป็นหมู่กันได้บ่ เออแก้วว่าอยากอ่าอยากแบบว่ามันมีมีเรื่องอยู่ในใจอยู่นั่นล่ะ
เออที่ เขาอยู่เขาอยู่กันกะอยู่กับซ้ำหมู่เนาะเธอเนาะ
แม่นก็ส่ำหมู่ก็บ่ได้บ่ได้มีหวานบ่ได้อิหยังเลยนะพี่น้องก็เลยแบบก็ความรู้สึกมันก็เลยแบบว่าก็ส่ำหมู่จั่งซี้นะก็เลยแบบเออลดสถานะลงมาเพื่อจะ
บ่ได้อิหยัง
เพื่อ
ไหนลองกันให้ของว่า
เพื่อบางคนต่างคนต่างไปหาความสุขที่แบบว่าที่ตัวเองต้องการอย่างซี้นะพี่น้องเออก็จั่งซี้ล่ะก็บ่ได้บ่ได้ทะเลาะบ่ได้อิหยังกันประมาณนี้นะคะเหตุผลที่แบบว่าเป็นหยังแก้วกับนุชคือห่างกันจั่งซั้นจั่งซี้ก็ก็บ่ได้ทะเลาะกันเนาะ
อือฮึ
ก็ยังเป็นหมู่กันคือเก่า
ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
ยังพยาบาลฟินแลนด์
พยาบาลปองร้าย
สักพักก็คงใช่กว่า
เจ้าน่ะโตดี
เจ้านี่นี่กี่นาทีแล้วคะคนถ่ายฮะ
นี่ล่ะ
อ่า คิว แอนด์ เอ ค่ะ เอายัง
เออ
เอาถามมา
อ่าผู้ชมทางบ้านถามว่าต่างคนต่างเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาหรือยังคะ
ก็แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนนะคะกะบ่ได้ถึงสิเปิดรับผู้ใหม่เข้ามาก็บ่ได้ว่าแค้นกันเด้พี่น้องบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเอ้อมีผู้ใหม่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็
ตอบให้ตรงคำถามค่ะได้หรือไม่มี
มีได้ <laughs> มีได้ไม่ได้ว่าค่ะเพราะว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วนะคะ
สรุปต่างคนต่างมีใช่ไหม
บ่บอกอย่ามาถาม
มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
เขาบอกว่าบ่บอกยังมารอถามพยาบาล
แม่น
เอามีคำถามอีกอย่างอีกนี่
รอ รอรอติดตามว่าอ่าต่างคนต่างมีบ่จั่งซี้นะพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่านุชซี่ตอนนี้มีคู่ใจคนใหม่แล้วจริงหรือไม่
<laughs> อันนี้ข้อยบ่รู้เรื่องเด้อ
ก็
เป็นคนกาฬสินธุ์สารคามใช่ไหม
เอา
โอ้
คือสิเว้าคักแท้
เอาก็ก็มีคุยคุยอยู่ก็ก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรเป็นแฟนกันหรืออหย่างนี้สินะก็
สถานะแค่คนคุย
ก็ถ้าถามว่าเลิกกันตั้งแต่นั่นก็สักพักแล้ว
อาทิตย์ละมั้งวันที่สิบสิบเท่าไหร่วะสิบเอ็ด
ก็ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองนี่ล่ะก็ได้ลดสถานะกันแล้ว
ไม่ใช่ดารานะเอหน่อยดารา
เอาก็ตอบตามความจริงก็ก็มีก็คุยก็ทั่วไปแหละแก้วกับคุยนุกกับคุยกันสินะก็ไม่ได้ปิดบังนะคือก็หมายว่าก็พูดตรงๆเนาะ
แม่น การก่อนที่เราที่จะตัดสินใจเนี่ยเราก็ได้คิดดีแล้วนะคะพี่น้องก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เจ้าของตัดสินใจมีมีก็บ่ได้ว่าก็ยินดีนำ
ก็ยินดีเหมือนกันแต่เฮาก็บ่ได้อิหยังกันเนาะ
เออแม่น บ่ได้อิหยังเลย
ก็ มีมิตรยินดีนำและก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันนะคะมีเรื่องอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่อง
ดีบ่ดีเป็นหมู่กันยังยังได้ได้เว้ากันหลายกว่านะคะพี่น้องเบิ่งทรงแล้วนี่
<laughs> ตอนเป็นแฟนกันยังยังยังบ่ได้เว้ากันหลายปานใดเด้
เป็นแฟนบ่อิหยังซี้นะเพิ่นก็สิมีมีมีจั่นอยู่ซิกงิกอยู่จักหน่อยนะคะถ้าขึ้นคำว่าแฟนนะคะ <laughs> แต่ว่าคำว่าหมู่นี่คือเรามันสิความสำบายใจนี่มันสิหลายขึ้นเดะ
อือฮึ
แม่น
ก็อยู่ด้วยกันยาวๆก็สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนาะ
ข้อยอยู่นี่พี่น้องข้อยบ่ไปไสดอกข้อยหน้าด้านสิไล่ข้อยออกข้อยก็บ่ออกข้อยบอกพยาบาลแล้วบ่ต้องมาไล่ข้อยข้อยบ่ออกข้อยว่าจั่งซี้ล่ะนะคะทุกคนก็ย้านย้านแบบว่าย้านแก้วบ่เฮ็ดงานต่อย้านแบบแก้วกลับไปบ้านกลับไปอยู่บ้านซี้นะคะบ่ต้องย้านนะคะแก้วอยู่นี่คือเก่า
ก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ
นี่ ก็ทำคลิปเหมือนเดิมทำคลิปให้พี่น้องได้ชมเหมือนเดิมนะคะ
มีแต่ดูเดี๋ยวที่ถ่ายคลิปยังลงอย่างนี้
เนี่ยถ้า
<laughs> อยู่บ้านก็บ่ได้มีคลิปหยัง
คือขอแค่บอกว่าเออมาถ่ายคลิปเออกะกะถ้าว่างตรงกันก็คือถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่า นะคะ เฮ็ดงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้
ก็อยู่ด้วย
การงานมันหายากนะคะมีงานเราก็ต้องเฮ็ด ให้มันดีที่สุดนะคะพี่น้อง
ยิ้มดีๆแล้วคนถ่ายคะ ปากก็ได้เด้อ <laughs> ยังไม่ยังก็ถามได้เด้อ
กะ
ก็โอเคก็มาชี้แจงให้
บ่ได้มีสาระอีหยังเลยเด้นี่
แฟนคลับดูนะคะ
บอกซื่อซะ
<laughs> ก็มาชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอย่างหูอหย่างกะก็จะเป็นคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แถลงการแล้วเด้อ <laughs> ชัดเจนแล้วนะคะ
ก็ หูชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่แบบว่า
ก็ขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ
ติดตามยังติดตามและยังรักเราทั้งสองคนถึงเฮาสิลดสถานะลงมาแต่เฮาก็ อยากให้ เอฟ ซี ฮักเฮาทั้งสองและกับทีมงานทุกคนคือเก่านะคะบ่ต้องว่าแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายว่าอุ๊ยรักนุชไม่ติดตามแก้วหรอกรักแก้วไม่ติดตามนุชหรอกนะคะพี่น้องขอลองติดตามทั้งสองคือเก่านะคะพี่น้องเฮาก็ยัง
ก็ติดตาม เมน
สร้างสีสันให้พี่น้องได้ชมเหมือนเดิมคือเก่านะคะ
ก็ถ่ายคลิปด้วยกันได้เหมือนเดิมก็ให้ได้กินจากพี่น้องอยู่เบื้องกลาง
แม่น
รีบเพ้นมามา
ขอแค่บอก
อ่าอยากเห็นกับแก้วถ่ายคลิปด้วยกันก็จัดให้ค่ะก็ถ่ายด้วยกันได้เหมือนเดิม
เราก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็สิยากแน่นะคะพี่น้องก็สิหาเวลาที่สิถ่ายนำกันได้ยากแฮ
เมียนนุกนุกก็บริอยู่บ้านพัก
ง อย่าว่าแตะแก้วกันเถาะตะบอดกันยังกันจักสิกันหาเวลาเสียถ่ายคลิปเดี๋ยวเราก็แล่นหน้าแล่นหลังหาจัดนั่นจัดนี่เพราะว่าช่วงนี้เราเตรียม
ช่วงนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดชุดพร้อมเนาะเฮ็ดชุดเมียน
ทำชุดทำทำอะไรหลายหลายอย่างแฮงพี่น้องเตรียมเปิดวงนะคะเพราะว่าเวลาเหลือหน่อยแฮงเหลือแค่เดือนเดียวเองเนาะ
อยู่บ้านพักเมียน เมียน
เวทีก็ยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้เฮ็ดเลยนะคะพี่น้องแบบ
ก็เปิดลงเดือนเดือนตุลาเนาะ
จกตาอีหลีนะคะเมียน
ทุกคนต่างมีหน้าที่นะคะนุกสิฟ้าวกลับมากัน ก็ไป เบิ่งย่ายแล้วก็ ประมาณสิ้นเดือนค่ะก็ได้เข้าบ้านพักนี่ละ
อือฮึ
ก็มาช่วยงานบอสโจ้เหมือนเดิมนะคะเพราะนุชล่าย่าวแล้ว <laughs> ล่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้ว นะคะก็โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ชี้แจงให้ทุกคนได้
บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องก็แค่สถานะเฮาลดลงมาซึ่งเฮาบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะตามที่เว้าไปนะคะสาระมีส่ำนั้นอีหลี
รับรู้นะคะ <laughs> โอเค
อีหลีโลดเขาเว้าส่ำนี้ล่ะเออ
ก็โอเคค่ะก็ฝากติดตามเราทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานแพรวพราวทุกคนนะคะเป็น
ทีมงานทุกคน เดี๋ยวน้องใหม่กำลังเข้ามาหลายพี่น้องเพราะว่าแดนเซอร์ใหม่กำลังทำ YouTube นู่นนี่นั่นนะคะ
เมน เป็นกำลังใจให้พวกเราได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังติดตามนะคะเดี๋ยวว่างๆก็จะถ่ายคลิปอ่าให้เบิ่งเนาะกับเกี่ยวลูกกับถ่ายได้ที่เก่า
แม่น
โอเคค่ะ
ถ่ายได้ตัวเนาะ ดาราเด้อนี่
ขอบคุณ <laughs> ค่ะ
บ่แม่นสิคิดค่าตัวแล้วบ่บัดนี้ฮึ
เอาที่ค่าตัวบอกอันนี้คือสิบ่อยากดอกเลี้ยงกันใช่เขียวเลี้ยงกันชอบกินเลี้ยงกันเลี้ยงแล้วมั้งนี่
สมมุติได้กินหลายก็หันเด้
<laughs> ช่วงนี้ก็ไดเอทอยู่ลดน้ำหนัก
อย่าว่าเถาะ ถ้าเบิ่งสิ้นเดือนน้ำหนักสิลงจะโลนะคะไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาว่ากินหลายก็อยู่บ้านนะคะสรุปแล้วนี่เพราะว่าบ่ได้นอนก็สิ
<laughs>
นะคะ
กับบ่ล่ะก็กินธรรมดานี่ล่ะ
เออ
โอเคนะคะ
โอเคเนาะ เศร้าสงสัยได้เด้ออีหลีที่สำคัญนะคะพี่น้องอย่าขามโฆษณาเด้ออีหลี
ก็ช่องเธอเธอก็ฝากช่องเธอโอเค
ฝากช่องโคกตาพาแซบด้วยนะคะกับกับบ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะช่วงนี้เพราะว่าบ่ค่อยได้เข้าครัวเพราะว่าเดินสาย
เดินสาย
ส่งของ
นวดเดินสายแลนด์ใหม่
โอ้ยโอ้ยสิมาแลนมายังล่ะผู้ชายมักข่อยบึ้มบึ้มอยู่
<laughs>
แต่อยากหัวเด้อ วันนี้อันอีเบิงพาไปลงพื้นที่ ข่อยก็แต่งตัวแบบสาวหวานย่วยเลยนะคะวันนี้
ชอบพึ่งหน่อย
โซคิโพนะคะเมื่อคืนนี้นะ <laughs> ผู้ชายแบบขอเฟนเลยยี่โหลดข่อยก็เลยมึงมามึง
แจกใจ
มึงมาบอกไห้มึงสินะข่อยก็ลอยเขาอยากข่อยก็บ๊ายบายนะคะสวยนะสวยสวยสำคัญนะนะพี่น้องเออ
<laughs> โอเค ฮะสันส่งกล้วย
เอาอย่าขวนอย่าขวนบ่ได้ของขวน
อ๋อ เอาเหรอ
แทน ไปแล้ว
โอเคนะคะ บายบายไปเลยนี่
ไปแล้ว
โอเค
อย่าลืมเด้อหามกดขามโฆษณาเด้อฝากไป subscribe ช่องพวกแกตาน้ำเด้อโอเคนะ
โอเคนะคะ
น่ารักทุกคนเหมือนเดิมนะคะขอบคุณนะคะที่รักเราสองคน
ขอบคุณค่ะ